สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เพจชอบที่จะเที่ยวชอบที่จะกินนะคะ จะพาทุกๆคนมาที่ Sukishi สาขาเชียงรายค่ะ ที่นี่นะคะเป็นสุดยอดร้านปิ้งย่างนะคะ สไตล์เกาหลี ที่บอกว่าครบครันและก็พรีเมียมมากๆเลยค่ะ เริ่มต้นที่ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ และที่ร้านนะคะยังมีโปรโมชั่นให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ Sukishi สุกโอเวอร์โหลดนะคะ ก็เอาใจสายเกาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทางร้านก็มีซอสลูกแพรนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมต้องบอกเลยว่าทำให้เนื้อเนี่ยชุ่มฉ่ำอร่อยมากๆค่ะ และอีกซอสนะคะที่เด็ดไม่แพ้กันเลยก็คือซอสเนยกระเทียมงาค่ะ ต้องบอกเลยว่าหอมอร่อยมากๆเลยนะคะ ทางร้านนะคะมีให้เลือกแบบเยอะมากๆ หอยนะคะแซ่บมากๆนะคะ รสชาติแบบจัดจ้านอร่อยมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะยังมีข้าวปั้นนะคะ มีแบบหลากหลายให้เราได้เลือกทานด้วยค่ะสำหรับใครที่แบบว่าชอบทานแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ แล้วก็ทานแบบหลากหลาย แบบว่ามาทั้งครอบครัวสามารถเลือกทานได้ไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างซูชิหรือว่าอาหารต่างๆนะคะ ก็สามารถมาลองทานกันได้เลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเนื้อเนี่ยชิ้นใหญ่มากๆนะคะพรีเมียมสุดๆ ที่สำคัญนะคะ นุ่มชุ่มฉ่ำมากๆ เต็มไปด้วยซอสเลยค่ะ หรือใครที่ชอบแบบอาหารทะเลนะคะ ทางร้านก็มีด้วยค่ะ อันนี้น้องฮาเกนนะคะ ก็ชอบมากไม่ว่าจะเป็นแซลมอน หรือว่าจะเป็นพวกซูชิซาซิมินะคะ นี่เป็นเวลาแห่งความสุขนะคะ สายปิ้งย่างไม่ควรพลาดคุ้มมากๆ คุ้มกับราคาเลยค่ะ ยังไงเนี่ยฝากติดตามเพจชอบที่จะเที่ยวชอบที่จะกินด้วยค่ะ หรือว่าใครอยากสั่งกลับบ้านนะคะ ทางร้านก็มีบริการค่ะ